เอาลาวเนาะเอาลาวเนาะกะเบาๆนะครับลาวช่วงนี้อยากอายคนไม่ค่อยเข่าเลย เอาลาวนะครับเนาะผู้ใดเล่นกะเตรียมปากกากระดาษ เอาน้อยก่อนเนาะ
ลาวน้อยเตรียมไว้ก่อน
เอาน้อยก่อน
หน่อยนะครับ เตรียมจดนะครับหน่อยหน่อย
62636เดี๋ยวนะเอ็ดน้อยก่อนนะครับ62636น้อยนี่ก็เบาๆนะช่วงนี้นะครับ น้อยน้อยนี่รูด2นะครับ
รูด2นะครับหน่อย
เม็ดเดียว266เดี๋ยว2882
2882นะครับ
29
29
89
89
26
26
นะครับฟังอีกครั้ง28 29 89แล้วก็26 3ตัวมี289กับ286นะครับสำหรับฮานอยส่วนลาวนะครับเดี๋ยวเรา
ฮานอยนะครับ
หาก่อนเด้อ ไปเล่นว่าเป็นไงเยซื้อเด้อ
อันนี้ลาวนะครับลาววันที่27
57
ธันวาคม 2566 นะครับ
ลาวนะครับเดี๋ยวเด้อผมคิดก่อน
ลาวนะครับ ลาววันที่27 ธันวาคม 2566 ครับ
ลาวก็รูด2เหมือนกัน
ลาวก็รูด2นะครับ
เม็ดเดียว2772
เม็ดเดียว2772
เดี๋ยวได้ครับขีดก่อน23
23
73
73
21
21
ฟังอีกครั้ง27 23 73แล้วก็21 3ตัวมี273กับ271ครับสำหรับลาวเนาะโอเค ผู้ใดเด่นว่าเป็นก็ได้ไปเด่นนะครับเด้อซ้ำพ่อเข้าเหมือนหลายเนาะเด่นตะน้อยมีเนาะ
ลาวนะครับ <laughs>
นะครับงวดนี้ก็หวังว่าปีใหม่เนี่ย ก็บอกผู้อยู่ว่าบนไว้ครับอยู่ว่าอยากส่งไทยให้มันสวยๆงามๆผมตั้งใจไว้ว่าเดือนนี้มันมี3งวดผมอยากให้หาค่าน้ำมันใน3งวดผมเฮ็ดได้แล้ว2งวดครึ่ง งวด91กับ1ธันวางวด16ธันวาเขาได้แค่ครึ่งเดียวเพราะว่ามันมาแค่7มาตั้ง2โตพุ่นเด้ แต่มันบ่มีตัวที่ผมหมายปองผมหมายปอง71งวดน่ะมันบ่ยอมบอกให้นะครับแล้วก็ถูก คนที่จะมาส่งหอกนี่งวดน่ะเพิ่นก็จุดได้57เห็นบ่งวดเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นงวดนี้เพิ่นจุดได้อะไรนะ594มันก็ไปชนเนี่ยเห็นไหมชนตัวนี้คือเก่านะครับเราจุดแม่นเด้แล้วก็พี่กบจะมาวันที่29เอาธนูมาส่งปูนะครับผมบ่นธนูไว้ให้ปูนะครับไปสู่รบ แต่ว่าหลายคนฝันแล้วก็โทรมาหาเช่นน้องๆพี่ๆมันโทรมาว่าฝันว่าเขาได้แห่อีกแล้วแหม นะครับมาฝัน พี่จิ๋วลูกศิษย์เอกอยู่สกลเนี่ยอยู่นครเนี่ยแกก็โทรมาบอกว่าฝันว่าได้แห่ น้องคนที่ขายของอยู่ข้างในน่ะก็ฝันว่าไอ้เจ้าแห่ถ้าพี่น้องแห่มานะมันก็ไปจับปิงปองได้40 นะครับนี่น้องที่อยู่ข้างในไหมครับมันฝันว่าเฮาพากันแห่กันนะครับเนาะมันก็เลยไปจับปิงปองอยู่ในถ้ำนะครับส่วนผู้นี้ผู้ใดมานี่อยากมีโชคก็ไปขอตรงปู่องค์ดำเวลาขอก็บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เขาไปนำนะครับเนาะปู่เพิ่นจังสีนำไปซอยอยากบนนี่เป็นผลไม้เก้าอย่างเด้อตรงนั้นเด้อส่วนในถ้ำน่ะเจ้าของสำนักคนเก่าพ่อผมเล่าตายแล้วล่ะนะครับเนาะกับปู่ใหญ่เขาก็ไปขอน้ำเพิ่นได้ส่วนใครอยากได้เกลืออะไรอย่างกันในสำนักนะครับเนาะอ่ะมีไผสิถามหยังอีกบ่ก็จะได้เปิดดวงให้
อาจารย์ครับมีคอมเมนต์มาอยากได้ออมสินวันที่29
ออมสินบอกผมขั้นได้คิดอยู่เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้เนาะ
เป็นพรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดออมสินให้ นะครับเนาะ ออมสินเขากับแม่นเด้เลยออมสินไผเรียนเป็นเขาเขามาต่องวดเลยได้ครับ
ออมสินรอวันพรุ่งนี้รอวันที่29นะครับ
ครับ อ่ะบ่มีไผถามอย่างเนาะนะครับแต่ผมย้ำเทื่อสุดท้ายก่อนจะเปิดกรรมให้ตัดกรรมให้ ซีคู่ห้ามตัดออกคันซื้อได้นะครับเนาะเอาเมิดไปก่อนมักตัวใดจังใส่เพิ่มส่วนโตกับมักตัวที่ชนกับเลขทูปแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายคือนี่ มักคักอยู่แล้วนะครับเนาะ ซื้อคักพร้อม 271 ใบอยู่นะผมหนู เพราะว่างวด 91ผมได้75ใบ นะครับแต่งวด57เมื่อกี้เนี่ยเอาขึ้นมาเมื่อเลยเงินแสนนะครับวันนี้เอาไม่ได้ผู้ใดเล่นวิ่งนี่ก็ ค่อนข้างที่จะชัวร์อยู่แล้วนะครับเนาะถ้าวิ่งนะครับเลขกับว่าเป็นหยังครับว่าเขางวดหน้าไอ้ว่าเขางวดนี้เขาก็เอางวดหน้าแต่สำหรับผมคิดว่าเขาปีใหม่ต้องจบสวยครับเพราะว่าปีหน้าเป็นปีงูใหญ่ก็คือปีมะโรงเป็นปีของปูปีนานี่บอกไปเลยว่าเขามาเต็มสูบแท้นะครับเนาะอ่ะไม่แผนถามยังแล้วเนาะ นะครับเนาะจะได้พาไหวปูเสร็จ จะสวด แล้วก็มาเคาะหัวเสร็จเท้ายางวนออกไปได้เลยส่วนใครจะถ่ายรูปก็ค่อยวนมาตั้งแถวสองแถวแล้วก็ค่อยเรียงคิวกันถ่ายรูปนะครับเนาะเขาจะว่าเขามาถ่ายพร้อมกันเด้อว่าสันนี่ยุ่งเสียนะครับเนาะ มือแหกกับมันเป็นแนวใหม่ผมบ่ได้ฮอดฟ้อน พี่น้องถ่ายรูปหลายกำลังสิฟ้อนกันเอา นะครับแล้วก็ม่วนดีครับคนหลายอ่ะเดี๋ยวพาไหวปูนะครับเนาะ
ไหว้ปู่กับอาจารย์น็อตตี้นะครับ
อาจารย์ที่ว่าใส่ชุดขาวคนละคนถาม ยังไม่แบบ ไม่เขาได้
เมื่อกี้อาจารย์ก็ เผยแล้วเนาะในส่วนของนอยและก็ลาวนะ
เสียงเสียป่ะครับ ขอฟังเลยขอฟังเลยเดี๋ยวนะครับเด้อ
ก็ลองเสี่ยงกันดูเนาะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเนาะ
ไม่ใช่พระจะสำรวมทำไมพระเขาว่า
เท่านั้นนะฮะก็ลองเสี่ยง สุขกันดูนะฮะ
ชัดเจนค่ะชัดเจนพระเจ้าเน้นมาว่าบ่แม่นพระสำรวมเฮ็ดหยัง
อันนี้คนก็เป็นร้อยนะที่มารอให้อาจารย์
แม่นมื้อนั้นบวชอยู่กับสิแลนนี่เขาละเรียกเขา
เบิกเนตรให้เนาะ
ย่อมบาปครับ นะครับ อยากเคยบวชอยู่ตอนบวชเนี่ยเจ้าอาวาสใส่จีวรให้จนฮอดมือถือเนาะใส่บ่เป็นเนาะ
ป้านิดสาธุครับคุณวราพรสวัสดีครับคุณพันธิชา
เดี๋ยวตั้งจิตตั้งใจนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อหังวันตา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา จิตตัง
วาจา จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจาจิตตัง
วาจา จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ฉันทปริตัง
ฉันทาปริตัง
บอกซื้อน้ำสกุลมาเลขที่เราขอพรขอออกยาวๆเลยเด้อจะปีใหม่แล้ว
ข้าพเจ้านายสุทธิพงศ์แก้วบ้านเลขที่142 หมู่ 3 ตำบลนาสามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ช่องยูทูบก็ช่องมาขอให้ยอดวิวแต่ละคลิปลง และขอให้หลักแสนหลักล้านขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆ
สาธุรับพรจากพี่ก๊อกก๊อกนิว
<laughs> สาธุครับ
โอเคครับพี่สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงแค่นี้เนาะสวัสดีครับ